มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นรองเท้าสเก็ตนะคะ ที่ซื้อมาเมื่อวันก่อนเนาะ
あ、痛い痛い痛い。
เคนแล้วเองมาทำไม เองไปทำอะไรนะเคนโตะ เคน何をやってんの
北海道
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะ Hokkaido Family นะคะ กับหญิงจ้างแม่บ้านญี่ปุ่นนะ ก็วันนี้นะคะเราพาพี่ทาคุมิมาที่ลานสเก็ตนะคะ ในเมืองชิโฮโร่นะคะ ก็จะพาเขามา เล่นสเก็ตเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ เล่นสเก็ตเขาเรียกอะไรนะ speed skate นะคะ ที่เป็นลานสเก็ตลานน้ำแข็งเนาะแล้วก็ ใส่รองเท้าสเก็ตแล้วก็วิ่งบนลานสเก็ตนะ เดี๋ยวเราไปดูนะว่าการเล่นสเก็ตครั้งแรกของพี่ทาคุมิจะออกมาเป็นสภาพแบบไหนนะคะ ลานสเก็ตก็อยู่ด้านหน้านี้นะคะ มาแล้วนะจ๊ะ อันนี้เป็นรองเท้าสเก็ตนะคะ ที่ซื้อมาเมื่อวันก่อนเนาะ
あ、痛い痛い痛い。
รองเท้าสเก็ตเอาผูกเชือกผูกเชือก
うん、入ったよ。
รองเท้าสเก็ต นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวให้ดูลานสเก็ตนะคะนี่ อันนี้เป็นลานสเก็ตที่อยู่ในเมืองชิโฮโร่นะคะ เมืองชิโฮโร่เนาะ ทุกคนดูเด้อ เป็นน้ำแข็งนะคะนี่ เป็นน้ำแข็ง ที่เขาทำขึ้นมาเนาะ นี่เป็นลานน้ำแข็งนะคะ
じゃ。
立ってみ。はい。
え、
まずこっち。
危ない
あ、
โอ้立ってた
で、これ。
立った立った
はい。はじめこれ。
เขาจะต้องเอาเก้าอี้ไหลไปนะคะ ถือเก้าอี้ จับเก้าอี้
手前に。そう。で、こうちょっと前にして。
頑張れ。
行ってよ。
うん、行ってよ。
8時。
初めてはね。
7時。
はい、立って。
8に行く。
เอาฝึกยืนก่อน
お、ずっとケンと連之助の後に。
เคนแล้วเองมาทำไม เองไปทำอะไรนะเคนโตะ
ぐっと締めてる。
เคน何をやってんのเคนโตะเองทำอะไร เคนเองไม่มีรองเท้าลื่นกับเขาเด้อลื่นหัวแตกเด้อมานี่เคโอยเด้เค危ないよほらほら危ないってเคน เอาโอ้ยครั้งแรกมันก็ยากอยู่เด้อทุกคน มันยากอยู่เด้อครั้งแรกนะโอ้ย
切
มีรุ่นพี่ของทาคุมินะคะ ที่เขาอยู่ป.3 เนาะเขาเป็น นักวิ่งสเก็ตอยู่แล้วดูทุกคนดู
あ、ちょっと待ってよ。椅子持って。
เร็วมาก
椅子持っていくから、立ってる。
<laughs>
立ってるよ。離すぞ。いいか？ <laughs> 近く行ったら危ないから、切れるから。
เขาอยู่ป.3 เนาะแล้วเขาก็เวลาเขาไปแข่งในโทกาจิก็ได้ที่1ตลอดเลยนะ เพราะว่าเขาซ้อมทุกวัน เขามีความมุ่งมั่นนะคะ
近く行ったら危ないから。
อายายนะ
合う。
เท่จริงๆเลยมันเท่มากเลย
あ、あう。
いいスケート履いてる。
แล้วตัดภาพมาดูลูกเรา <laughs> ตัดภาพมาดูลูกเรา
あ、いいぞいいぞ。
あった方が良かったよ。
おちょっと、お、いけるようになってきた。いいぞいいぞ。
いや、あれでき
<laughs> 頑張れ
近く行くな。
タクミ、頑張れタクミ、頑張れ
危ないからダメ。近く行ったら。あ、
頑張れタクミ、
なるから。
頑張れ。
あ、直すのない今。
โอ้ยเด็กคนนี้เขาไปแข่งงานไหนเขาก็ได้ที่1 ตลอดเลย
ケンちゃんこれ割れる？割れる？
แล้วพ่อกับแม่เขาก็แบบว่า ไปแข่งที่ไหนก็ส่งไปนะ ส่งขับรถตากหิมะตากอะไรลุยหิมะลุยอะไรก็ไปส่งลูก ไปคุชิโร่ก็ไปไปนู่นก็ไปไปแบบว่า ไปทุกที่ที่มีแบบการแข่งขันให้ไปเขาก็ไปแข่งเขาก็ไปล่ารางวัลเหรียญทองมาแบบ เขามีพี่น้อง3คนเนาะ เล่นทั้ง3คนเลยนะ คนรุ่นน้องสุดอะเป็นรุ่นเดียวกันกับทาคุมิเนาะ
じゃあなんでケントここに登って。
そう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 。そうそうそう。
ก็ช่วงบ่ายนะคะ มีคนมาซ้อมอยู่นิดหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะมาช่วงเช้า เพราะว่า ช่วงเช้าเนี่ยคนที่เขาแบบเป็นนักแข่งตัวจริงเนี่ยเขาจะมาซ้อมนะคะ แต่ช่วงบ่ายเนี่ยก็จะมีพวกเด็กๆที่เป็นแบบว่า พวกมือใหม่พวกอะไรอย่างนี้นะคะ มาลองหัดมาลองฝึกเนาะก็เลยพาพี่ทาคุมิมาช่วงบ่ายเนาะ สนามนี้มันก็ค่อนข้างใหญ่นะทุกคนค่อนข้างกว้างอยู่นะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะยาวใหญ่อยู่นะ ก็รอบนึงก็ค่อนข้างเหนื่อยอยู่นะ
それ足痛いんだよ。
みたい。
水持ってきてないわ。โอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว เคนไปคุยกับพี่เขาอะไรพี่เขา <laughs> เคนเขาชอบพี่คนนี้มากเลยนะ คนที่เล่นสเก็ตเก่งๆเขาบอกว่าพี่คนนี้เก่งเล่นกีฬาอะไรก็เก่ง <laughs> เป็นไอดอลนะ เอาพากันวิ่งไปแล้ว
あのスピードで行くの？
พี่เลนเขามาชวนไปวิ่ง
あのスピードは無理だろ、ケン君。
เด็กที่เก่งๆเมื่อกี้นะคะเขามาชวนไปวิ่ง วิ่งหนึ่งรอบนะ เฮ้ยอ่ะเก็บของกลับบ้านจ้ะ เก็บของกลับบ้านจ้ะ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะ กลับบ้านกันแล้วจ้าทุกคนกลับบ้านกันแล้ว เริ่มหนาวแล้วนะคะ
誰か待ってて。
กลับบ้านกันจ้ะ จริงๆแล้วหมวยน้อยมาด้วยนะทุกคนแต่ว่าเขาหลับนะคะ ก็เลยให้เขารออยู่ในรถ โอ้ยยังหลับโอ้ยตื่นแล้วเหรอ ตื่นแล้วเหรอ ตื่นหรือยังคะ ตื่นหรือยังคะโอไฮโยเฮ้ยหมวยไม่ได้ไปดูพี่ทาคุมิเขาไอเล่นสเก็ตเลยเมื่อกี้ กลับมาแล้วนะคะ ทุกคนกลับมาบ้านแล้วนะคะ หลังจากที่พาพี่ทาคุมิไปเล่นสเก็ตเป็นครั้งแรกในชีวิตมานะคะ สาเหตุที่เราพาทาคุมิไปเล่นเนี่ยก็เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะมีเป็นชมรมสเก็ตนะคะ เป็นชมรมสปีดสเก็ตเนาะจะให้ตั้งแต่เด็กป.1 เนี่ยเริ่มฝึกซ้อมไปเรื่อยๆเขาก็น่าจะไปอาทิตย์ละ2 ครั้ง แต่ตอนนี้เขายังไม่ไปนะเขาจะไปหลังจากที่เปิดเทอมไปแล้วนะคะเพราะตอนนี้ยังอยู่ในช่วงปิดเทอมฤดูหนาวอยู่เนาะ พอเปิดเทอมปุ๊บเขาก็จะพาเด็กไปเล่นที่ในเมืองในที่เมื่อกี้ที่เราไปกันนะคะ แต่ว่าด้วยความที่พ่อของพี่ทาคุมิเนี่ยเขาอยากให้ พี่ทาคุมิได้ลองก่อน ไม่ใช่ว่าแบบพอโรงเรียนเปิดคุณครูพาไปปุ๊บไปลองครั้งแรกเลย มันก็จะเงื้องเงื้องงักงักเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้อะนะคะ พ่อเขาก็เลยแบบว่ามีความตั้งใจว่าอยากให้พี่ทาคุมิไปลองก่อนอย่างน้อยก็ยืนได้หรือไม่ก็เดินสักเดินช้าๆได้สัก 2-3 ก้าวอะไรประมาณนี้ก็ยังดีนะคะ แต่ว่าอันนี้วันนี้เป็นครั้งแรกก็เลยยังเงื้องเงื้องงักงักอยู่นะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อ มาตามดูกันต่อว่าถ้าผ่านไปสักครั้งที่4ที่5ที่6อะไรอย่างนี้แล้วพี่ทาคุมิจะมีพัฒนาการขึ้นมาอย่างไรบ้างนะคะสำหรับวันนี้ก็ พอแค่นี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปพี่ทาคุมิไป ฝึกสเก็ตนะคะ ยังไงก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย
对。
อ๋อมันกินขนมเหรอ มันกินขนมเหรอคะไหนให้พี่ๆดูสิ
うんちみたいな色。
มิเชเตะมิเชเตะให้พี่ๆดูสิ
うんちみたいの出た。
ให้พี่ๆดูสิอร่อยไหมคะ
あ。
อร่อย นั่งกินขนม
うん。